สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเย็นนะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ บรรยากาศช่วงเย็น ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ
มีคนดูหรือเปล่ายังไม่มีใครดูเลย หมอกกำลังมานะทุกคน มีคนดูหรือยังเอ่ย
รอก่อนนะครับ
บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะ พระอาทิตย์ตกช้านะวันนี้นะ วันนี้ บรรยากาศลานกางเต็นท์นะครับทุกคน เรามากางเต็นท์ที่ภูหินร่องกล้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปไปฝากเพื่อนๆด้วยนะทุกคน ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน หน้าฝนนะครับ บรรยากาศเขียวขจีนะครับ กำลังจะมืดแล้วนะครับทุกคน เมื่อวานทะเลหมอกเมื่อวานมีหมอกฟุ้งเต็มลานกลางเต็นท์เลยนะ ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะครับ ต้องได้เปิดพัดลมนะครับวันนี้ ฝนหยุดตกแล้วไม่มีลมเลยนะทุกคน วันนี้เงียบเหงานะครับ เมื่อวานคนเต็มลานเลยนะทุกคน สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับ เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ หลังฝนตก หมอกนะครับ หมอก มียุงด้วยนะทุกคน อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ปกติพระอาทิตย์จะตกนะครับ ฝั่งนี้นะครับ วันนี้ฝนเพิ่งหยุดนะครับ ก็เห็นไอหมอกจางๆนะครับ อยู่ฝั่งนู้น บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เงียบสงบดีนะครับ มีร้านอาหารบริการนะครับ ห้องน้ำสะอาดด้วยนะครับ มีที่ท่องเที่ยวให้เที่ยวในอุทยานหลายที่เลยนะครับทุกคน เรากางเต็นท์อยู่ตรงข้ามกับรอยตีนไดโนเสาร์นะครับ วันนี้ นะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูฝั่งลานกางเต็นท์นะครับ เรากางที่ลานกางเต็นท์ดงสนนะครับทุกคน คนก็จะอยู่เป็นจุดๆนะครับ เมื่อวานนะเต็ม เกือบเต็มทุกที่เลยนะ วันนี้คนกลับไปเยอะแล้วนะครับ ลานดงสนนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายตรงที่หมอกมันฟุ้งให้ดูนะครับ เมื่อวานเราว่าจะไลฟ์สดอยู่นะเมื่อวาน แต่ว่าทุลักทุเลกันอยู่นะครับ เพราะว่าเราเก็บของกันยังไม่เสร็จนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ กลางคืนเงียบสงบมากนะครับ หลัง4 ทุ่มนี่คือเงียบเลยนะครับ มีลานหญ้าให้เด็กวิ่งเล่นนะครับ ที่จอดรถเยอะด้วยนะครับ คาแคมป์ก็จะมาจอดที่ลานกันนะครับทุกคน ลานข้างหน้าก็คาแคมป์จอดนะครับ เมื่อวานเต็มเลย ประมาณ 10-20 คันนะครับ อากาศดีครับ ฝนปรอยๆ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วแต่ว่าหยดน้ำอยู่ข้างบนต้นไม้ครับ มันหยดลงมา มีหมูกระทะด้วยนะครับทุกคนที่นี่ ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ หน้าฝนนะทุกคน เรากินข้าวอิ่มกันแล้วนะครับ เราก็เลยมานั่งไลฟ์บรรยากาศให้เพื่อนๆดูกัน สะดวกสบายครับ เดินทางสะดวกสบาย มาได้สองฝั่งนะครับ ฝั่งภูทับเบิกกับฝั่งนครไทยนะครับ ต้นไม้สามารถแขวนเปลได้ด้วยนะ แต่ละเต็นท์เขาเอาเปลมาแขวนด้วยนะครับ นอนกลางวันลมเย็นสบายมากเลย อยากให้ทุกคนเห็นเมื่อวานมากเลยครับ เมื่อวาน หมอกนี่คือไหลเข้ามาในลานกางเต็นท์นะครับ จนมองไม่เห็นเต็นท์ข้างๆเลยครับ ใครเข้ามาดูทีหลังก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ สวัสดีทุกคนครับที่เข้ามาดูนะครับ ที่นี่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ประมาณ 6 โมงนิดๆนะครับ แต่ยังไม่มืดนะครับ เราอยู่ที่ลานกางเต็นท์นะครับ บ้านพักอุทยานก็มีเยอะมากนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปจองที่เว็บไซต์กรมอุทยานแห่งชาติได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กลางคืนอุณหภูมิประมาณ 21 องศานะครับ เมื่อคืน บรรยากาศฝั่งลานฝั่งโน้นนะครับ ข้างล่างจะเป็นวิวเมืองนะทุกคน พระอาทิตย์น่าจะตกไปแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ลานกางเต็นท์สวยนะครับ ฤดูหนาวจะมีคนมาเยอะมากเลยนะทุกคน นะครับ บรรยากาศลานกางเต็นท์ วันนี้คนก็ไม่เยอะเหมือนเมื่อวานนะครับ คนน่าจะไปกางที่ภูทับเบิกกันนะครับ เมื่อเช้าภูทับเบิกก็มีทะเลหมอกนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศลานกางเต็นท์นะครับ สวยนะครับ วิวดีด้วย ต้นไม้ก็สวย ถนนก็คือรถวิ่งสะดวกสบายนะครับ หน้าหนาวทุกคนต้องมานะครับ หน้าฝนก็มาได้นะครับ อากาศไม่ร้อน หน้าหนาวจะมีพญาเสือโคร่งนะครับบาน สถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากครับ เมื่อเช้าเราไปลานหินมานะครับ แล้วก็ผาชูธงนะครับ ก็ได้ไปดูกังหันพลังงานไฟฟ้าด้วย กังหันน้ำ น้ำตกก็มีประมาณ 2-3 ที่นะครับในนี้ หมอกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ กำลังลอยมาไหลมาเรื่อยๆแล้วนะครับหมอก สัญญาณนะครับมีทุกเครือข่ายนะครับที่นี่ เพราะว่ามีเสาสัญญาณ แต่ระหว่างทางมาสัญญาณจะไม่มีนะครับ แต่ที่ลานกลางเต็นท์อุทยานมีสัญญาณเต็มเลยนะครับ หน้าฝนก็จะมียุงนะครับ เอายากันยุงหรือว่าเอายาทากันยุงมาด้วยนะครับทุกคน บางคนก็เพิ่งมาถึงนะครับ เขาน่าจะเที่ยวที่ภูทับเบิกกันก่อนนะครับ คนกำลังมาครับ บางคนก็ออกไปเที่ยวนะครับ กางเต็นท์เสร็จก็ออกไปเที่ยว ลานฝั่งนู้น หมอกฟุ้งๆอยู่ข้างหน้านะครับ นะครับ ยากันยุงมัน
เรามาไลฟ์สดประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคน ให้ทุกคนดูบรรยากาศ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ บรรยากาศตอนนี้ดีมากเลยนะครับ เมื่อกี้ฝนตกด้วยนะครับ คนเพิ่งมาก็มีนะครับทุกคน เพิ่งมากางเต็นท์
จะไปดูตรงนั้น
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศดีมาก ตะวันตกดินแล้วนะครับ ตอนนี้ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ เมื่อเช้าเรา เดินทางไปท่องเที่ยวที่ลานหินปุ่มนะครับ แล้วก็ ผาชูธง โรงเรียนนายช่างทหาร แล้วก็ กังหันน้ำนะครับ ไปดูสถานที่ต่างๆนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานมีเยอะมากเลยนะครับทุกคน บรรยากาศตอนนี้ดีมากเลยนะครับ เสียงจักจั่นร้องแล้วครับทุกคน ที่นี่ลานกางเต็นท์กว้างมากเลยนะครับ เมื่อคืนคนเยอะมาก วันนี้ก็มีประปรายครับ คนไม่ค่อยเยอะ เป็นลานกางเต็นท์ดงสนนะครับ เราพาทุกคนเดินไปดูบรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์ดีกว่านะครับ นี่ครับทุกคน วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ลานดงสนแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศช่วงเย็น เมื่อคืนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศานะครับ จักจั่นร้องแล้วนะครับทุกคน เสียงดังมาก
เดินไปดู ตรงลานกว้างแล้วนะ
เราพาทุกคนเดินดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ บรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์นะครับทุกคน วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีประปราย เมื่อวานหมอกหนามากเลยนะครับ วันนี้ก็มีบางๆนะครับทุกคน เดินมาดูข้างบนดีกว่านะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่เป็นขั้นบันไดนะครับทุกคน ใครกางตรงไหนก็เห็นวิวด้านหน้าชัดเจนครับ สัญญาณโทรศัพท์มีทุกเครือข่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ระหว่างทางมาลานกางเต็นท์ก็ไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่นะครับ นี่ครับทุกคน สวยนะครับลานกางเต็นท์ที่นี่ เราเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกนะครับ บรรยากาศดีเลยนะครับทุกคน ห้องน้ำที่นี่นะครับจะมีอยู่2จุดนะครับ ตรงนี้1จุด แล้วก็มีอ่างล้างจานให้ มีที่ทิ้งขยะครับ มีตู้กดน้ำ ค่ากางเต็นท์จะอยู่ที่คนละ30 บาทนะครับ เหมือนอุทยานทั่วไปนะครับ ส่วนด้านบนตรงนู้นนะครับ จะเป็นร้านอาหาร มีอาหารตามสั่ง ส้มตำ มีร้านกาแฟอยู่ด้านบนนะครับ บ้านพักก็มีนะครับทุกคน บ้านพักสามารถเข้าไปจองที่เว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติได้นะครับ บ้านพักที่นี่เยอะมาก บรรยากาศดีเลยนะครับ ตอนนี้ ตะวันตกดินไปแล้วนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับวันนี้ คนเพิ่งมาก็มีนะครับทุกคน ฝั่งด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นรอยตีนไดโนเสาร์นะครับ
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวให้กับพี่เดียว เดินไปก่อน เดินไปก่อน
เราเดินมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคน ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น บรรยากาศดีเลยครับ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ วันนี้ ลานกางเต็นท์ดงสนเลยแบบนี้เลยนะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ ฝั่งโน้นจะเป็นรอยตีนไดโนเสาร์นะครับทุกคน ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นลานจอดรถครับ บรรยากาศช่วงเย็นดีมากเลยนะครับ
ตรงนี้แหละ
ทุกคนก็กำลังทำอาหารรับประทานช่วงเย็นกันอยู่นะครับ ร้านอาหารอยู่ด้านบนนู้นนะครับ มีชิงช้าให้นั่งเล่นด้วยนะครับทุกคนฝั่งนี้ บรรยากาศครับ ช่วงเย็น สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ ห้องน้ำลานกางเต็นท์ที่นี่มีอยู่ 2 จุดนะครับ ด้านหน้า 1 จุด แล้วก็ด้านหลัง 1 จุดนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นแคร่ให้กางได้หมดเลยนะครับ สามารถกางได้หมดเลย กับบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะมีชิงช้าให้นั่งเล่น แล้วก็เป็นลานจอดรถนะครับ เมื่อวานฝั่งตรงนี้นะครับ แคมคาร์กางเต็นท์เต็มหมดเลยนะครับ วันนี้ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินไปดูรอยตีนไดโนเสาร์ดีกว่า สามารถทักทายพูดคุยกันได้นะครับ รอยตีนไดโนเสาร์จะอยู่ด้านหน้าลานกางเต็นท์เลยนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ อยู่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับทุกคน นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าลานกางเต็นท์นะครับ เราเดินพาทุกคนมาดู รอยตีนไดโนเสาร์ด้านล่าง ตรงนี้จะอยู่ด้านหน้าลานกางเต็นท์เลยนะครับทุกคน รอยตีนไดโนเสาร์อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ บรรยากาศเย็นแล้วนะครับตอนนี้ ฝนเพิ่งหยุดตกด้วยนะครับ ถึงแล้วนะครับ
ของในตัวที่เร็วโหดร้ายที่สุด นี่คือไดโนเสาร์ที่โหดที่สุดในโลกแล้วไม่มีปีกที่หัว
นี่นะครับทุกคน นี่เป็นรอยตีนไดโนเสาร์นะครับ ด้านหน้าลานกางเต็นท์
ปลาคือเนื้อ พ่อทำไม
นี่นะครับ
ดูไดโนเสาร์มันถึงมีอย่างนี้ด้วย
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับทุกคน ลานกางเต็นท์
ไดโนเสาร์มีจริงไหมอ่ะ จริง เห็นรอยเท้าก็มีจริงแล้ว
มีอยู่3จุดเลยนะครับ
แม่อันต่อไป
นี่นะครับ
แต่นี้หนูไม่กลัวแต่หนูกลัว
เมฆฝนมืดมาอีกแล้วนะครับ เมฆฝน ฝนน่าจะตกอีกนะครับทุกคน
อาการมีคนเสียชีวิตดีไปถามคนเลยมั้งหลวงปู่ ที่มาทางนี้อาจจะได้โดนจริงนะ
โอ้ยตัวเล็กเหมือนที่อยู่บ้านดีๆเลยนะ
นี่มันเป็นของเล่นเหรอ นี่เป็นของเล่นเหรอ
บรรยากาศดีมาก ตอนเย็น เราก็จะเดินกลับเต็นท์กันนะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่จะกางที่เป็นลานดงสนนะครับทุกคน นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้าลานกางเต็นท์นะครับ เย็นแล้วนะครับ บรรยากาศ
ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน เพจเราก็ ไลฟ์สดอยู่นะครับ ช่วงเย็นๆบรรยากาศยามเย็นสดชื่นมากเลยนะครับ
ฝนเพิ่งหยดด้วยนะครับ วันนี้
ฝนจะมาอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคน เราจะกลับเต็นท์เราแล้วนะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศ
เหมือนมันมืดมาฝั่งนู้นนะ
เราขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะมาไลฟ์สดให้ทุกคนดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ